ถ้าพูดถึงคดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจนครบาลเนี่ยเป็นคดีการถล่มของอาคารสตง.ค่ะและศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับกลุ่มผู้รับผิดชอบงานก่อสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเบื้องต้นไป 17 รายด้วยกันที่ใช้คำว่ารายก็เพราะว่ามีทั้งแบบที่เป็นบุคคลก็คือวิศวกรผู้บริหารขององค์กรแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นหมายจับบริษัทของเอกชนด้วยนะคะ ในหมายจับนั้นมีการระบุฐานความผิดแบบนี้นะคะเป็นผู้มีวิชาชีพในการออกแบบควบคุมหรือว่าทำการก่อสร้างซ่อมแซมหรือรื้อถอนอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หรือวิธีการอันพึงกระทำการนั้นๆโดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายความผิดนี้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 227 และ 238 โทษสูงสุดก็คือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ คือจากหลักฐานแบบแปลนก่อสร้างบอกว่าไม่ได้สอดคล้องกับกฎกระทรวงและมาตรฐานนะคะทางตำรวจบอกว่ากำแพงปล่องลิฟต์ของอาคารไม่ได้อยู่ตรงกลางอาคารแต่ว่าไปชิดขอบด้านหลังทีนี้พออาคารแกว่งตัวจากแผ่นดินไหวกำแพงปล่องลิฟต์และเสาที่ฐานก็ถล่มเกือบพร้อมกันอาคารทั้งหลังก็จะตกมาในแนวดิ่งแบบรวดเร็วถ้าไปดูปูนซีเมนต์ที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารก็ไม่ได้มาตรฐานเหล็กเส้นผลตรวจก็คือมีบางส่วนที่ไม่ได้เป็นไปตามแบบเช่นกันนอกจากนี้เรื่องของการตรวจลายมือชื่อของนายสมเกียรติชูแสงสุขผู้เสียหายที่ร้องทุกข์ว่าถูกปลอมลายมือลงในเอกสารควบคุมงานก็ปรากฏว่าลายมือชื่อในเอกสารควบคุมงานไม่ใช่ลายมือชื่อของนายสมเกียรติจริงๆซะด้วยนะคะ ข้อหาดังกล่าวค่ะที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะก็ทำให้มีผู้ต้องหาเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่มประกอบไปด้วยผู้ออกแบบผู้ควบคุมการก่อสร้างและผู้ที่ก่อสร้างในกลุ่มนี้มีผู้ต้องหาที่เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างนั่นก็คือนายเปรมชัยกนสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนแล้วก็ยังมีผู้ต้องหาอื่นๆนะคะถูกออกหมายจับทั้งหมดรวมๆแล้ว17รายด้วยกันค่ะ นั่นเป็นในส่วนของตำรวจค่ะคุณผู้ชมยังมีคดีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นของ DSI ที่ต้องรับผิดชอบคือ DSI เขาจะสอบ3ประเด็นประเด็นแรกเป็นคดีนอมินีคดีที่2จะเป็นเรื่องของการหัวประมูลหรือไม่และส่วนที่3จะเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมของวัสดุก่อสร้างที่ใช้นะคะเมื่อวานนี้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีครั้งที่6หลักๆจะเป็นเรื่องของคดีนอมินีก็คือบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยนะคะ DSI เนี่ยมีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาไป4คนในล็อตแรกแล้วก็มีการฝากขังผลัดแรกไปแล้วในฐานะที่เป็นกรรมการของบริษัท China Railway Number 10 นั่นก็คือนายชวนหลิงจางแล้วก็มีคนไทยอีก3คนคาดว่าตอนนี้พยายามเร่งสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการพิเศษให้ทันกรอบเวลาการฝากขังผลัดที่4ค่ะ
นี่ครับว่าในการสอบสวนเนี่ยเรามีการรวบรวมหลักฐานมาพอสมควรแล้วถึงมีการแจ้งข้อกล่าวหากระบวนการหลังจากนี้เป็นเรื่องที่ผู้ต้องหานำพยานหลักฐานมาหักล้างนะครับ
เท่ากับว่ากรอบเวลาที่จะสรุปสำนวนให้อัยการคดีพิเศษได้นี่ประมาณก่อนสิ้นเดือนพฤษภาได้ไหมคะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
กระบวนการหลังจากนี้อย่างที่ทางโฆษก DSI ได้บอกนะคะคือผู้ต้องหาจะต้องมาแก้ข้อกล่าวหาแต่ตอนนี้ผู้ต้องหายังไม่ได้นำพยานหลักฐานมาชี้แจงหักล้างแล้วถ้าสละสิทธิ์ไม่มาชี้แจง DSI บอกว่าก็จะต้องรับฟังแค่พยานหลักฐานเท่าที่มี ส่วนกรณีอีกคนหนึ่งค่ะที่คาดว่าเป็นนายทุนชาวจีนนั่นก็คือนายบินลิงวูพนักงานสอบสวนรายงานว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบประเด็นที่เกี่ยวข้องแล้วก็พฤติกรรมข้อเท็จจริงเกี่ยวข้องกับตัวเขาแล้วถ้ามีความคืบหน้าเรื่องหมายเรียกผู้ต้องหาหรือว่าหมายเรียกพยานก็จะมีการรายงานความคืบหน้าให้ทราบกันต่อไปนะคะ